เกมนี้นะคะก็ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่ะเพราะว่าเราซ้อมแล้วก็เราทำการบ้านอย่างหนักมากในการที่จะมาแข่งขันในแมตช์นี้ก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกว่าทุกคน มีกำลังใจในการแข่งขัน แล้วก็มีเป้าหมายที่จะเอาชนะในแมตช์วันนี้แล้วก็แมตช์ต่อๆไปค่ะ
ดูรูปเกมอะไรมันดูไหลลื่นกว่าสองนัดแรกไหม
อ๋อรูปเกมถือว่าไหลลื่นมากๆ เพราะว่าเหมือนทุกคนเขาเรียกว่า มีความกดดันน้อยลง แล้วก็เล่นด้วยความสนุก แล้วก็มีแฟนเข้ามาเชียร์ส่งกำลังใจอย่างนี้เรารู้สึกว่าเราประทับใจแล้วก็มีเขาเรียกว่ากำลังใจในการเล่น ก็ยังมีจังหวะบล็อกบางจังหวะที่เราไม่สามารถสกัดกั้นเขาได้ แล้วก็มีจังหวะรับเสิร์ฟเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็จังหวะที่เรา defense แล้วก็เราต้องสามารถแบบจะจบสกอร์เราไม่สามารถทำตรงนั้นได้ก็จะเป็นการบ้านต่อไปค่ะ นัดตัดเชือกเหรอคะก็หนึ่งสิ่งที่เราจะต้องทำคือเล่นเล่นด้วยความสนุกแล้วก็ในฐานะที่เราแบบเป็นเจ้าบ้านอย่างเงี้ยเรา จะต้องเล่นยังไงก็ได้ ให้ฟรีให้ฟรีที่สุดแล้วก็ ให้กองเชียร์เนี่ยส่งกำลังใจให้เรา แล้วก็ หนึ่งสิ่งที่นักกีฬามีกำลังใจคือเวลาได้ยินกองเชียร์เขาเชียร์เรา เราจะมีใจฟูขึ้นมาทันทีแล้วก็เป็นพลังบวกให้กับนักกีฬาครับ
งั้นบอกกองเชียร์เลย
ก็วันที่ 18 นะคะรอบตัดเชือกแล้วก็เป็นแมตช์ที่สำคัญแล้วก็เราอยากทำเขาเรียกว่า รอบนี้ให้สำเร็จเพื่อที่จะไปเข้าชิง ก็ขอเชิญแฟนๆที่เข้ามาในสนาม แล้วก็ทางหน้าจอส่งกำลังใจพวกเรามาเยอะๆนะคะเพราะพวกจะทำให้เต็มที่แล้วก็จะเล่นให้สนุกค่ะ
ครับก็เกมในวันนี้ครับทีมก็พยายามปรับจังหวะปรับอะไรทุกอย่างเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่รอบต่อไปครับ ก็สองนัดแรกก็เหมือนยังไม่ค่อยเข้ามือกันเท่าไหร่ครับ
แต่นัดนี้เป็นไง
นัดนี้ก็ดีขึ้นครับก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับเพื่อในรอบถัดไปครับ
พอใจกับ performance ตัวเองในวันนี้ไหม
ยังครับก็ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าก็ยังไม่ได้เสถียรมากครับก็ ดีขึ้นได้อีกครับจะพยายามดีขึ้นไปให้ได้อีก
นัดตัดเชือกมองฟิลิปปินส์คู่แข่งยังไงคะ
ทุกทีมดีหมดครับอยู่ที่ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าครับในวันนั้นครับ ก็ทำให้เต็มที่ครับทำให้เหมือนซ้อมพยายามให้มันออกมาดีที่สุดครับไม่รู้ว่า สุดท้ายมันจะผลออกมาเป็นแบบไหนแต่ว่าก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดครับทุกคนในทีม ก็ดีครับ
ก็อยากให้คนมาเยอะๆใช่ไหมไม่กดดันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเชิญชวนได้เลยค่ะ
ผมก็ไม่รู้ครับต้องถามคนอื่น
เอาแล้วกับเราอ่ะกับเราโอเคไหม
โอเคครับก็ขอบคุณครับทุกคนที่มาเชียร์ครับก็ ดีใจมากครับที่ทุกคนมาดูทีมชายครับ ก็รอบตัดเชือกนะครับขอให้มาเชียร์ทีมชายกันด้วยนะครับ
รอบชิงด้วยไหม
ครับ
รอบชิงด้วย
ชิงด้วยแหละ
รอบชิงด้วยครับ
วันนี้ดีมากเลยครับดีมากเรื่องทั้งเสิร์ฟนะครับบล็อกนะครับแล้วก็เกมรุกทุกอย่างค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับดีครับวันนี้ไร้ที่ติเลยครับ
บอลแรกวันนี้ ค่อนข้าง มั่นคงมาก
บอลแรกใช่ไหมครับผมมองว่าเขาเสิร์ฟเนี่ยไม่ได้จี้ตัวหลักมากเท่าไหร่นะครับลิเบโรของเราสามารถเก็บมุมซ้ายมุมขวาได้ค่อนข้างเข้าทางเราสังเกตว่าวันนี้เราเดินบอลสั้นค่อนข้างดีนะครับ
บอลแรกใช่
ยามีนนะครับตีประมาณ10ลูกก็ได้10ลูกเลยนะครับวันนี้เดินเกมรุกค่อนข้างดีครับ ใช่ครับใช่ครับส่วนหนึ่งก็ของเขาเองก็ไม่ดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ
บล็อกวันนี้ก็โอเค
ก็ยังมีตำแหน่งหัวเสาอยู่นะครับที่ยัง action ไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็เดี๋ยวยังมีพรุ่งนี้มีเวลาปรับอีก1วันครับ ฟิลิปปินส์ก็ฟิลิปปินส์ประมาทไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้ดูฟอร์มที่เล่นกับอินโดเขาค่อนข้างเสียเองเยอะถ้าเขาละเอียดเนี่ยก็ยังน่ากลัวอยู่จากที่เราเจอมาจากที่เห็นฟอร์มตอนชิงแชมป์โลกมานะครับก็ประมาทไม่ได้นะครับก็เดี๋ยว ทำการบ้านกับฟิลิปปินส์ให้ดีนะครับเก็บฟิลิปปินส์ให้ได้ก่อนครับตอนนี้
Presentation of the international. Number one ฟังกงซู and libero number 20 กาวจึงหัว Head coach เจินติงหลี Number 12 อนุทินมากมีแก้ว Number 17 ปุญญฤทธิ์วงทอง Number 22 อนุรักษ์พันรำ Number 25 กฤษดานินสวัย Number 26 ชัยวัฒน์ภูมิคำ And libero number 14 ธนพัฒน์เจริญสุข Head coach ปากีวอน Thailand won with the score 25-17.